ผู้ต้องหาอยู่ในอาการมึนเมาก่อเหตุทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายเสียชีวิต
นอกจากการเสียชีวิตแล้ว เรายังพบเห็นปัญหาสังคมต่างๆที่เกิดขึ้นจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่เป็นรายวัน ที่น่าตกใจไปกว่านั้น จากสถิติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบว่าเด็กมัธยมชายร้อยละ สิบเก้าจุดสาม และนักเรียนหญิงร้อยละ สิบหกจุดสอง ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นั่นแสดงว่าทุกวันนี้เรามีนักดื่มหน้าใหม่ที่เป็นเด็กและเยาวชนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เรารณรงค์แต่ทางฝั่งของผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังคงตั้งหน้าตั้งตาสร้างเสริมกิจกรรมทางการตลาดหลากหลายรูปแบบ Lifestyle Marketing ทำให้ดูเท่
Work half Play half.
ทำให้ดูมัน ดูรักเพื่อน และดูเป็นคนดีของสังคม
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
เปลี่ยนกลยุทธ์ปรับการใช้ตราสัญลักษณ์ เปลี่ยนสี ปรับสโลแกน ตอกย้ำให้เกิดการจดจำ มองหาสื่อใหม่ เพื่อที่จะเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคให้มากที่สุด
เราต้องรู้เท่าทันโฆษณาเหล่านี้นะว่าที่เขาโฆษณาใช้เงินไปเยอะแยะมากมายเป็นร้อยร้อยล้านนี่เพราะอะไรเพราะเขาต้องการขายสินค้าต้องการที่จะทำให้ brand image นั้นเป็นที่ติดอยู่ในใจเรียกว่า mind share ของคนโดยเฉพาะนักดื่มที่เพิ่งจะเรียกว่าเป็นนักดื่มหน้าใหม่หรือเยาวชนที่เพิ่งเติบโตขึ้นมานี้ถ้าไม่รู้เท่าทันก็จะรู้สึกว่าปลื้มใจไปกับบรรดาฮีโร่หรือดาราหรือว่าความสุขสนานหรือกีฬาต่างๆที่มาผูกกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็เลยทำให้มองว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่อยู่ในทุกวงการแล้วเขาก็จะซื้อดื่มเพราะเรื่องถือว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราไม่รู้เท่าทันเราก็จะตกไปอยู่ในกระแสของพลังโฆษณาเหล่านั้น และเราก็จะเป็นเหยื่ออีกคนหนึ่ง
ไม่เพียงแต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เท่านั้น เมื่อพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะกับสื่อสังคมออนไลน์ ที่มีการใช้งานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มากถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเวลาการใช้งานอินเทอร์เน็ตทั้งหมด เราจึงเห็นโฆษณาจำนวนมาก หันไปใช้บริการบนโลกออนไลน์มากขึ้น ตามการชักชวน เชิญชวน และดึงดูดให้ผู้คนหันมาสนใจ ในสินค้าและผลิตภัณฑ์บนโลกออนไลน์ จึงออกมาในรูปแบบต่างๆ โดยหลงลืมถึงความเหมาะสมและถูกต้องต่อจริยธรรม ขาดความรับผิดชอบต่อสังคม เพียงเพื่อหวังให้คนหันมาสนใจในสินค้าและบริการของตนเอง
คือเมื่อเราเห็นโฆษณาแล้วเรา อาจจะชื่นชอบ ปลื้มกับโฆษณานั้นอันนี้ก็ ทำได้แต่ว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อสินค้านั้นเราจะต้องพิจารณาส่วนอื่นๆประกอบด้วยโดยเฉพาะคุณภาพของสินค้าคุณประโยชน์ของสินค้าที่จะเกิดกับเราในอนาคตไม่ใช่ว่าสินค้านั้นทำลายสุขภาพนะทำลายสมองอะไรต่างๆแต่เราเพราะชอบโฆษณาแล้วเราไปซื้อนะครับอย่างนั้นก็ไม่ควรจะ ทำเช่นนั้นครับ
แม้ว่าการรู้เท่าทันสื่อจะไม่ใช่เรื่องใหม่ของสังคมไทย แต่การจะรู้เท่าทันสื่อที่แท้จริงได้นั้น จะต้องมีสติและคิดให้ถึงเป้าหมายที่แท้จริงของสื่อนั้นๆว่า ผู้ผลิตหวังผลอะไรจากเรา และหากเราในฐานะผู้บริโภคไม่ยอมติดอาวุธทางปัญญา ให้มีความรู้เท่าทันต่อสื่อทุกรูปแบบแล้ว ก็อาจพ่ายแพ้ต่ออิทธิพลสื่อ และแน่นอน หากเรารู้ไม่เท่าทัน เราอาจจะติดกับดักของธุรกิจต่างๆ รวมถึงก่อให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบอย่างที่เห็นต่อๆกันมาเป็นลูกโซ่ จนส่งผลให้เกิดเป็นปัญหากับสังคมต่อไปในอนาคต